สวัสดีค่ะเซียนปากช่อง
ครับผมสวัสดีครับสาวบ้านนาครับ
โอ้ยุ่งเลยใช่ไหมช่วงนี้
เพิ่งเลิกงานเสร็จอาบน้ำ
อืมจ้ะ
เป็นนั่งกินกาแฟ
อืมเข้ากะตอนเช้าใช่ไหม
เข้าเช้าประจำเลยครับ
อืมจ้ะ
เลขมีที่มาเรามันลงล่างนะงวดที่ผ่านมานะ
เรื่องแต่ก็บนล่างนะที่ให้มาน่ะเลขนี้ที่มาเนี่ย
ครับ
บนล่าง ให้มาก็52ตรงๆแต่มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะอย่างว่า
ใช่ใช่
ให้มา3กับ 5ก็ชนกัน
ก็ถ้า FC เอาเลข5กับ3ไปดึงออกมันก็เหลือน้อยชุดไง
อืมจ้ะค่ะ
ครับ
ตามนั้นเนาะ
วันนี้เอาอะไรเอาเลขมีที่มาก่อนหรือเอาเลขลับก่อน
เอาเอาเลขมีที่มาจ้ะตามต่อเลขมีที่มา
เอาเลขมีที่มาเนาะ
จ้ะ
วันนี้น่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะดูแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะว่า ช่วงปีใหม่ปีที่ผ่านมาผมชอบเพลงถูก 3-4 งวดเลยต้นปี
จ้ะ
ครับเลขมีที่มาวิ่ง6กับ8
วิ่งไปที่6กับ8จ้ะ
เน้น6
เน้นไปที่6ค่ะ
ครับ ชุด2ตัวมี เท่าเดิม16ชุด
จ้ะ
52 54 56 58
52 54 56 58
63 65 67 69
63 65 67 69
72 74 76 78
72 74 76 78
83 85 87 89
83 85 87 89
ครับตามสูตรผม มันจะดับ8บนนะ
อืม
สูตรที่มันผิด9งวดที่แล้วเนี่ย
จ้ะ แต่เลข
มันไม่น่าจะผิดซ้ำนะ
ตัวเลขเหมือนกลับกันให้ในตัวเลยเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ให้มากลับกันเลย
อืม
สูตร ชุดเนี้ย2 ปีกว่าที่ใช้มามันเพิ่งว่าผิดเนี่ย
อืมจ้ะ
ผิดว่าสิ้นปีเลยใจแทบขาดเลยดับ8กับ9 8ยังพอโอเคนะ10 หน่วย
จ้ะ
ไปเจอ9เต็มๆเลย
งวดเมื่อกี้นี่เราดับไม่อยู่เนาะ มันก็เลยหลุด
ครับติด9ตัวนี้แหละ9ตัวนี้แหละที่มันไม่ผิดมา2 ปีกว่ามันเพิ่งผิดนะ
อืมค่ะ
มันไม่น่าผิดซ้ำนะดูสถิติมันแล้ว
จ้ะ
ครับตัวนี้ 4กับ8นะไม่มาบน
อืม 4กับ8ไม่มาบนใช่ไหม
ครับถ้า FC ชอบ8ก็เอาลงไปเล่นข้างล่างได้
10หน่วยใช่ไหมคะ
ครับ10 หน่วย
4 กับ 8
4 กับ 8ไม่มาบน
ไม่มาบนนะ
ครับแล้วก็เอาเลข 4ตัวนี้ไปให้
10หน่วยแต่ล่าง ละ
FC ตัดชุดนี้ออกจากเลขบนไม่มา เลขไม่มาด้วยกันข้างบนนะ
จ้ะ จ้ะ
7893
7893
ครับไม่มาด้วยกัน
จ้ะ
ก็ตัดชุดนี้ออก78ที่ติด7893ที่รวมตัวกันแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเลขบนน้อยชุดไง
จ้ะ สามารถตัดบนได้แต่ล่างมาได้นะเพราะมันเป็นชุดบนล่างเนาะเลขมีที่มาเนี่ย
ครับ ล่างมาได้ ล่างมาได้ครับ
จ้ะ
มันจะได้น้อยชุดข้างบนไปไง
ใช่เดี๋ยว FC ว่าเยอะแต่มันไม่เยอะนะชุดเต็มก็น่าลงทุนอยู่มันก็เข้าตรงๆ
ครับ
ตัวตรงคือ 52
เนี่ยอย่างเช่น 78 83เนี่ย89เนี่ยเอาไปไว้ข้างล่าง
อ๋อ
ข้างบนยังไงมันก็ไม่มาไงเพราะไงข้างบนเราตัด8อยู่แล้ว
จ้ะ
ชุดติด8ไปลงล่างเลยแต่ผมก็ดูชุดนี้นะสวยเนี่ยไอ้83กับ63เนี่ยน่าจะลงล่างได้
ค่ะแต่
6มันจะมาบนล่างอีกหรือเปล่า
ไม่แน่ใช่ไหม
ใช่
งวดเมื่อกี้ได้ 5 บน5 ล่างนะ
เพราะหวยออกวันศุกร์หวยออกวันศุกร์
ใช่หวยออกวันศุกร์ งวดเมื่อกี้ 5ติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะ5หลักสิบกับหลักหน่วย
ครับ ใช่
มันมา
เลขมีที่มาก็3กับ 5โอ้
ใช่ 3มันมาแรงเกิน
FC ก็ไปฟัน53เต็มที่เลยมันออก52
3มันมาแรงเกินงวดเมื่อกี้เนาะแรงจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ว่า3มันจะมีข้างล่างนะงวดนี้เนี่ย
รอ
สูตรที่เขาดังๆกันนะ ผมคิดว่ามันจะเดินต่อไปงวดเนี้ย
จ้ะก็ไม่แน่เนาะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้เนาะอันนี้คือเลขมี
ครับ วันนี้ก็เป็น
จ้ะ
83นี่แหละ
จ้ะอันนี้คือชุดเลขมีที่มานะให้ FC พิจารณาเอาถ้าชอบก็จัดได้ เนาะ
ครับผม
ชุดเต็ม
เดี๋ยวเลขปักหลักเอาไว้คลิปหน้า
จ้ะจ้ะก็สงสัยอะไรก็โทรหาเซียนได้โดยตรงเนาะ
ครับผม ครับวันนี้มีทีเด็ดมันจะมีทีเด็ดให้แค่2ชุด
อ๋อก็คือโค้งสุดท้ายใช่ไหมจะตัดออกใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะเฮงๆรวยๆยังไงก็ใครชอบมีที่มาจัดได้เลยชุดบนล่างเนาะ
ครับผม
สงสัยอะไรตามเบอร์โทร เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะคลิปเลขมีที่มาเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะโอเคสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ FC เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเลขมีที่มาเซียนปากช่อง งวดวันที่2มกราคม69เป็นชุดบนล่างจ้างวดบางหันกับเขาไปที่52เดี๋ยวเสเบิงงวดเก่าจ้ะ อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อจ้ะฟังคลิปเสียงให้จบจ้ะ เซียนปากช่องเป็นให้เลขมีที่มาชุดบนล่างเป็นชุดเต็ม16ชุด วิ่งบนล่างไปที่6กับ8จ้ะ เพิ่นจับคู่ให้มี52 54 56 58 63 65 67 69 72 74 76 78 83 85 87 89เอาเขียน87ซ้ำเดี๋ยวสิเปลี่ยนใหม่จ้ะ 87 แล้วก็ 89 เด้อ เอฟซีจ๋า สังเกตแล้วเลขเพิ่นกลับไปในโตค่ะ เห็นบ่คะ 67 แล้วก็ 76 จั่งซี้ค่ะ 87 ก็เป็น 78 จั่งซี้แหมค่ะ 65 56 จั่งซี้ มีโตที่เพิ่นกลับในโตอยู่ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ชุดบนล่างจ้ะ แล้วก็เพิ่นให้ชุดไม่มาบน ไม่มา 10 หน่วยบน 4 กับ 8 แล้วก็บ่มาบนเลยคือ 7 8 9 3 มันสามารถตัดได้จ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้สิเบิ่งงวดเก่าเปรียบเทียบ งวดเก่าคือออก 52 ตรงๆ เลยพี่น้อง 52 ตรงๆ จ้ะ 52 ตรงๆ เลยจ้ะ แต่มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะพี่น้อง จักผู้ใดสิซื้อ กะผู้ใดถืกเลขตัวเก่าแสดงว่าดวงดีคัก เอฟซีจ๋า เอาพี่น้องค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นค่อนข้างแม่น โอ้ เดินดีมาจากงวดแล้วนี่ แต่มันเป็นชุดเต็มค่ะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับ เพราะว่าเพิ่นกลับให้ในโตแม่จ้ะ อันนี้ 52 52 ตรงๆ เนาะ อ้าว 52 มาอีกแล้ว ให้สิออกแต่ตัวเก่าแท้เนาะ เนาะ เอานำไปเปรียบเทียบอาจารย์ใดที่เพิ่นเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ ก่อนก็ได้ ว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ แล้วก็หาเลขที่เพิ่นดับแม่นๆ แม่นๆ บ่ว่าดับล่างดับบนมาตัดออก เอาเป็นตาได้เฮอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าทางเซียนปากช่องเพิ่นมั่นใจว่าอาจแตกบนล่างค่ะ เอา ขอบคุญขอบคุณเซียนปากช่อง เพิ่นบ่ว่างปานใดเพิ่นก็โทรมาหาค่ะ นัดพุ้นละ ทุ่มพุ้นละ กะนั่นล่ะค่ะ ตามนี้ ถ้าผู้ใดสงสัยก็ตามเบอร์โทรเด้อค่ะ โทรหาเพิ่นได้โดยตรง 0931414619 เซียนปากช่อง เอา เห็นคลิปนี้เฮงรวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า